หลังผ่าตัดนางทองแขนด้วยนะ กี่วันถึงจะหยิบจับหรือยกของได้คะ หนูทำงานสายบริการโรงแรมแผนก F&B ค่ะ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะตัดนางทองแขน เอ้ย นางทองหรือว่านางทองแขนนะ มันก็ระวังเหมือนกัน ช่วงแรกเรากลัวว่านางทองหรือแขนจะปรินะ ถ้าคุณไปยกของหนักเร็ว มันก็จะปริแตกได้ อันนี้ก็เลยเกิดความสำคัญเกิดขึ้นมาว่า คุณจะยกได้เมื่อไหร่ อย่าพลาดเชียว ก็คืออย่างนี้ ถ้าคุณเพิ่งผ่านางทองนะกับหรือว่านางทองแขนมาเนี่ยนะครับ อันเนี้ย <coughs> ผมแนะนำว่ายกของไม่ถึง 1 โลเนี่ยสามารถยกได้นะทันทีเลย หลังจากตัดออก แต่ถ้าคุณจะยกของประมาณ 5 โลนะผมแนะนำว่ารอสัก 2 เดือนก่อน แต่ถ้าคุณอยากจะยกกระสอบทรายที่มันหนักกว่านั้นนะฮะสัก 10 โล 20 โล ผมแนะนำว่า 3 เดือนดีกว่า safe safe นะ จะได้ไม่ปริ